สวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะทุก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับพวกเราช่อง
ช่องใครลูก
ช่องอะไร
ทำไปคืน
เอ
จะพาพี่คุณไปไหน
อ วันนี้จะพา
วันนี้ วันนี้เราใส่ชุดมาลองกองแกงข้าวหอมพา
นี่นะคะเออ
แสนคูณไปซื้อขนมนะครับ เอามุมกล้องกว้างๆนะครับ
ไม่เดินเล่นกินหญ้าด้วยค่ะวันนี้
ไม่รู้ว่าจะมีหญ้ากินหรือเปล่า เดินข้างหน้าก็ได้ครับ
นี่ ไม่รู้ว่าคนหรือช้างนะคะ ที่จะเด่นนะคะ ตอนนี้
ดูชุดก็กินขาดแล้วครับมาลองกองแกง
<laughs>
ถ่ายจากข้างหน้าครับ
นี่นะคะ
เชื่อ
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะมาถ่าย น้องข้าวหอมหรือน้องแสนคูณนะคะ
เรียก
ตอนนี้
เรียกพี่คุณมา
เออ <laughs> วันนี้เราจะพาน้องข้าวหอมกับพี่แสนคูณไปขายอ้อยนะคะ วันนี้มีตะกร้าเล็กๆด้วย
ถือถือพี่คุณถือ
ไม่ต้องเราก็ให้พ่อถือก่อนเดี๋ยวค่อยถือ
เออไปไปข้าวหอมเดินเดินเดิน
พาพี่คุณไปกินหญ้าก่อนไปไป
เดินพาพี่คุณไปกินหญ้า
ไปพาพี่คุณไปกินหญ้าด้วยไป
กินไปย่า
กินข้าวหอมมานอกกู เออข้าวหอมตี เดินดูช้างเลยลูกเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แสนคุณเหยียบตีนนะลูก <laughs> อ่ะ
<laughs> รู้สึกว่าเจอควานใหญ่นะคะ
เอ๊ะ
เสื้อลาย <laughs> ชายลืม
พ่อชายเลิฟก็มาดูข้าวหอมจูงช้างนะครับพาพี่คุณไปกินหญ้าตรงนั้น
พ่อชายลืม
ข้าวหอมพาพี่คุณไปกินหญ้าตรงนั้น
วิ่งวิ่งไปเลย
ปล่อยปล่อยพี่คุณกินหญ้าก่อนมา
<laughs> เอา เนี่ยเอาไม่แวะกินยาเหรอคะ
เอา ทำไมไม่แวะให้แสนคุณกินหญ้าลูกอันนี้จะไปซื้อไอติมอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้ ขาสั้นก็ลองคองแข็งนะครับผม จะจะไปซื้อไอติมอย่างเดียวเลยว่าจะพาพี่คุณมากินอาหารนะ หอมเดินดีๆ หอมไม่เดิน เดินไม่ดูช้างเลย
จูงอย่างเดียวแล้วตอนนี้ หนูคิดว่าหนูจูงควายบ่ลูก
เนี่ย
กินหญ้ายังไงคะตอนนี้ ไป
กินยาก
ก็ไปร้านค้าเหรอคะ
ไปไปซื้อไอติม ซื้อไอติม
ซื้อไอติมให้พี่คูณกินด้วยนะครับ
ซื้อไอติมแบ่งคนละครึ่ง
พี่คูณเราจะกินไอติมไหม นะครับตอนนี้พุ่งตรงถึงร้านค้าแล้วนะคะตอนนี้
ไปซื้อตะกร้าไปให้ยายไอติม ไอติมหน่อยไปวิ่ง
<laughs>
ไอติมหน่อย เอาปล่อยเชือกพี่คุณไปซื้อไอติมก่อน
กำลังจองแกง
ขึ้นมาลองกองแข่งนะครับวันนี้
พวกยาย
ไอติมหน่อย
อาติมไปไปยายอาพายเดี๋ยวยายจะออกจะออกยูทูบกับหนูหนูอาติมเหรอโอ้ยที่กำลังแกงแกงสวยจังเลย
<laughs>
ติมหน่อย ไปซื้อไอติมแล้วนะครับ น้องข้าวหอม
อืม
สวัสดีครับหน่อยโลกสวัสดีครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวเราจะซื้อไอติมให้น้องแสนคูณกินด้วยนะครับ
นี่มานี่
ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า
เอาสองค่ะ
เอาสองแท่ง นะ
โอ้โห
อันนี้ก็อยากกินไอติมนะครับ
ออก เอฟ ซี ด้วยเอาหนูถือหนึ่งยายถือ
เก็บ
นี่แล้วก็มาซื้ออาหารที่บ้านน้องบุญชูนะคะ น้องบุญชูกับน้องนำโชค
เดี๋ยว แสนคูณจ่ายตังค์ด้วย แสนคูณจ่าย
เอาให้พี่เอาให้น้องข้าวหอมจ่ายตังค์
น้องหอมเก็บเนี่ยตังค์กับพี่คูณไปจ่ายค่าไอติมสูง
จ่ายให้ยายอ่ะ
เก็บนี่นี่
นะ อันนี้
ขอบใจจ้า คนสวยมาซื้อบ่อยๆนะ
<laughs>
เก็บ
ยายจะร
นี่เชือกหนู
เออ
อ
เราจะพาแสนคูณกลับบ้านแล้วนะครับไป
บาย ได้ไอติมแล้วก็กลับบ้านนะคะตอนนี้
จะเดิน เดินอย่างเดียวนะครับ
<laughs>
จะมีตัวซื้อในเป็ดนะเนาะ
เฮ้ย เอาหอมไปไหน
จะ ไปไหนย่าไม่มีกินเออ
มานี่นู่นไปทางนู้น
อันนี้ย่าว่าให้พี่บรรจูกินด้วย
มา
โอ้ยตายเห็นยาบ่ได้แวะย่างเดียวค่ะรุ่นนี้
ไม่ใช่แวะเข้าหัวแต่พาพี่คุณแวะนะครับ
โอ้ยดูองครักษ์เรานะคะดู
เจ๊ไล่หมาด้วยนะครับ
นี่องครักษ์นะครับ
เจ๊เจ๊ยุ่ง เจ๊ยุ่งลูก เจ๊ไล่หมายังไงลูก
ชิว
อย่าเดินตัดหน้าพี่คุณ หอมเอาเอา หอมมานี่ เดินลงทางนะครับตอนนี้อย่าจับ โอ
ดูน้องแส้น
ย
ดูดูดูแสนคุณดูสึกว่าหน้าตาเราห้อยนะคะคุณพ่อตอนนี้
ลากอย่างเดียว ลากอย่างเดียวเลยนะครับเอาถือเก็บ มา เก็บเก็บเก็บ
ตอนนี้คุณพ่อก็ให้ถือไอติมเลยนะคะ
เก็บเก็บ เก็บ
เดี๋ยวไอติม
ถือตะกร้า เออเดี๋ยว
เดี๋ยวไอติมเราก็จะละลายนะคะคุณพ่อ
เดี๋ยวให้ ให้เซนคุณถือไอติมนะครับ โอ้ยมาวิ่งอย่างเดียวเลย
โอ้ยเนาะหมานี่แม่ มากับพ่อหมา
อันนี้เราจะไปขายถั่วหรือว่ามาซื้อไอติม
<laughs>
หยุดก่อนหยุดก่อนให้พี่คุณกินให้พี่คุณกินหญ้าก่อนปล่อยปล่อยเชือกปล่อยเชือก
โอ้ยถ้าสิสั้นๆก็ต้องขอโทษขออภัยในเครื่องกล่องมื้อนี้รู้สึกว่ามันระวุ่นระเวียมากเลย
รู้สึกว่าแสนคุณจะไม่ได้กินหญ้านะ ออกให้คุณกินหญ้าก่อนปล่อยเชือกปล่อยเชือก ปล่อยปล่อยเชือกปล่อยเชือก
ไม่ปล่อยครับรุ่นนี้กลัวคุ้ยหาย
ปล่อยเชือกปล่อยเชือก
เขากลัวหยานเขาหยานงานคุ้ยหาย ไม่กินนะครับพี่คุณไม่กิน
ออกออกพี่คุณจะถู พี่คุณก็ไม่กินนะเดี๋ยวเราจะแกะไอติมให้น้องเขาหอม
ไปไปเราไปแกะกินไอติมทางนู้นดีกว่าป้าป้า
ไปกินบ้านดีกว่าเนาะไป
ไม่ต้องกินตรงนี้หรอก
ไปกลับบ้านไปไปหอมมาทางนี้ หอมนี่
นั่น
ไปบ้านไปบ้านนะครับ
เวลาจะไปบ้านนะครับพี่คุณแล้วก็จะกิน
มา วิ่งอย่างเดียวลูก
โอ้โอ้
หอมจับผิดข้างลูกจับมือผิดข้าง
<laughs> คุณพ่อไม่ไปกินยาตรงนู้นเหรอคะ
ไม่ไม่ไปแล้วโอ้
อ๋อหรือว่าฝนตกนะคะ
อันนี้วิ่งอย่างเดียวเลย
ตอนนี้ดูมืดๆมาครึ้มๆมาอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า
อย่างเดียวเลย
<laughs> อ่า พบกับพวกเราช่องอะไรคะ ช่องอะไร
ต้องใครลูก ต้องพี่
เอ อ มีการย่อตูดด้วยนะคะ ถ้าใครรักใครชอบน้องข้าวหอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์
อย่าลืม อย่าลืมตุ๊กตาด้วยนะครับ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องข้าวหอมด้วยนะคะ
ตุ๊กตาหนูโดนโดนลูกพี่แย่งไปหมดแล้วนะครับตุ๊กตาวางเพอไม่ได้ลูกลูกพี่เอาไปหมดเลย
โอ้ยอยากได้ตุ๊กตา
เออ ไอ้ตุ๊กตา
เออ
อ่าพี่คุณเก็บ เก็บ
โอ้ยพี่คุณจะถูมือหน่อยก็
ให้พี่คุณถือ ข้าวหอมเป็นคนดึงเชือกผมเป็นคนคุมนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่คุมไว้เดี๋ยวข้าวหอมจะตีพี่คูณนะ
อ่า
บ๊ายบายนะครับ
หนูไปไหนคะลูก โอ้กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
หนูเต้นมาลองกองแกงให้ดูหน่อยเร็ว
เต้นยังไง ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองมาลองกองแกง งองแงงงองแงงในชีวิต ชีวิตใครลูก ชีวิตพี่คูณ
<laughs>
ชีวิตพี่คูณที่ลำบากครับเออ
โอ้ เบรกก็ไม่บอกพลอยครับ
อย่าเพิ่งคันลูกพี่คูณยังไม่คันเลย เดินมานานแล้ว
ดงมาทันต่อ ทันต่อเออ อืมมารอนะคะ
เดี๋ยวเราไปต่อ
แล้วเราเอาเอาไอ้คุณมากินไอติมก่อนนะคะ
มามาไปเอาพี่คูณไปเก็บ
อืม
ไปแกะโซ่รอเลยแกะโซ่รอพี่คูณไป ไปแกะโซ่รอพี่คูณ
แล้วก็ถึงห้าถึงที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่คุณกินไอติม
โอ้ โอ้ปะง่วง ไม่รู้ว่าแสนคูณจะกินเป็นหรือเปล่านะครับ อันนี้เตรียมเตรียมผูกผูกโซ่เลย
นี่นะคะรู้ค่ะทำทุกวัน
มา มามา
กับ
มานี่ลูกมา
นุกวับชัยกับพื้น กอบชัยเอฟต้องกอบสู
โอ้ย ไอติมคว่ำแล้วครับ
มาคุณมามามาฮ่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 า
มามา
อันนี้เกติมเลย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 
มา
นี่โมชู
เดี๋ยวเราจะให้แสนคูณชิมก่อนอ้าปากลูกอ้าปากหมดทุ อ้าปากก่อน
ไม่รู้ว่าพี่แสนคุณเราจะกินเป็นไหมคะไม่เคย
กินเป็นหรือเปล่าครับให้ทายก่อน ให้ทายว่ากินเป็นหรือเปล่าครับ ไม่น่าจะกินเป็นโอ้แต่ว่าแลบลิ้นแล้วนะ
<laughs> โอ้โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว้เดี๋ยว
คุณพ่ออากาศร้อนๆแบบนี้
เนี่ย
น้องเฉียนคุณขอหม่ำหน่อย
สวย หมดสูง อ้าปากลูก เดี๋ยวติมก่อน อันนี้เป็นรสส้มนะครับ
ไหน ทางนี้นะคะทางนี้ดีกว่าโอ้ยพ่อเอ้ยไม่ได้มองลูกเลย
เว้ยล่วงแล้วครับ แกะไม้ด้วยลูกแกะไม้ด้วยอย่าลืมเอาไม้ออกมา
คุณพ่อคะคุณพ่อถ่ายให้ใครดูคะฝั่งพุ้นคะฝั่งนี้ค่ะ พี เอฟ ซี มองไม่เห็นค่ะ มาฝั่งนี้ค่ะ เออค่ะนั่นแหละค่ะ
ผมไม่รู้ครับผมต้องขอโทษอภัยด้วยนะครับอันนี้เขาเอาไม้ออกแล้วนะครับ อย่าจะทำพี่แสนคูณอย่าทำพี่แสนคูณไม่เอาไม่ดื้อ
อืมนี่นะคะพี่แสนคูณกินไปสองแท่งแล้วนะคะ
อืมเอาไม้เอาไม้ออกด้วย
โอ
โอ้้สองไม้เลย อันนี้เอาให้พี่คูณนะเอาให้พี่คูณกิน
นี่นะคะสองไม้
เอาหอมไม่กินใช่ไหม เอาไว้ก่อน
โอ้ ดูแย่งแย่งพี่คุณกินแล้วตอนนี้
อืม
<laughs>
ให้พี่คูณช้างก็กินไอติมเป็นให้พี่คูณให้พี่คูณ อืมอร่อยบูด โอ้ย โอ้ไม้ เอาให้อีกไหนเอาให้พี่คูณอีก
หมดแล้วนั่นมันตกเออ
ต่อไปแล้วก็รู้แล้วนะครับว่าแสนคูณเขากินไอติมรส รสส้มนะครับอร่อย
ส้ม
อร่อย
บูด
หนูอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
แอมเถแอมเถ
อร่อย
โอ้ยให้พี่คุณกินนะ
อ้าวให้พี่คูณกินหมดเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้ใส่ปากด้วย
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย ปล่อยลูก
<laughs> อ่า
เอออย่าทำพี่คูณนะ
ค่ะ โอ้โห
อืม เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ครับ อันนี้ก็หนึ่งสอง สามสี่ นี่นะครับ สี่ไม้ครบเลยนะครับผม โอ้อย่าทำพี่คูณ <laughs> อันนี้ชอบตีพี่คูณนะนี่นิสัยไม่ดีเลย เหลือสี่ไม้
นะคะ
แทนคุณเขาไม่กินไม้นะครับเขาจะกินแต่กินแต่
ไอติม
ไอติมนะครับผม
เดินเล่นอีกไหมคะ
พอแล้วค่ะ
หนูกลัวฝนตกนะคะวันนี้
เดี๋ยวเรา ตอนนี้รู้สึกว่าดูฟ้าดูฝนนะครับฝนจะตกใกล้จะตกนะครับ
ค่ะตก
ถ้าฝนตกแรงเราก็จะได้เอาแสนคูณเข้าไปบ้านเหมือนเดิมนะครับผม
ฝนตกแรงพายุแรงเราก็จะพาน้องเซนคูณเข้าบ้านหนีนะคะ
ถ้าแรงนะครับถ้าไม่แรงก็ไม่เท่าไหร่
โอ้โห
ตอนนี้เราก็จะให้แสนคูณอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเราก็จะไปตัดอ้อยตัดหญ้าให้น้องแสนคูณนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะนะลูก สวัสดีค่ะ
มาสวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน เนื้อดูกล้อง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 สวัสดีค่ะ
มาฟังสวัสดีฝั่งนี้สวัสดีค่ะวันนี้
<laughs> ไปแล้วครับ
<laughs> ฝากด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีคลิปอะไรให้พี่ๆ
ยกขา
เอฟซีดูนะคะ
ยกขาลูก
ติดตามชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ